สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ChaySenberg นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Krypton Quest นะครับ ซึ่ง เป็นเกมที่ ผมเพิ่งแหย่เท้าลงไปดูนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นคลิปแค่ ให้คำแนะนำในการเล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ เงินของท่านอยู่ในมือของท่านตัดสินใจเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าในเรื่องเกมนะครับ ผมก็แนะนำก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ไม่เคยติดตามเกมใน chain WAX เลยนะครับ อยากให้เข้าไปใน playlist ของผมนะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่เป็น WAX นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยก็ได้นะครับ ไปศึกษาก่อนว่าควรจะทำยังไงครับ สร้างกระเป๋ายังไง stake ซี พี ยู ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไม่พูดถึงส่วนนั้นนะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของการเข้าเกมเลยนะครับ เข้าเกมซื้อของแล้วก็ไปลุยกันนะครับ แต่จะแนะนำคร่าวๆนะครับ เพราะไม่นั้นคลิปมันจะยาวมากเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยทยอยลงรายละเอียดให้นะครับ โอเคนะครับ คลิป มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เกมนี้นะเออ คลิปนี้อีกนะครับ เกมนี้ก็อย่างที่บอกมีชื่อว่าเนี่ย Krypton Krypton Dawn of Machine นะครับ เราต้องส่งนักรบหุ่นยนต์ของเรานะครับ ไปต่อสู้และไปขุดนะ เหรียญไปขุดของในดาวนั้นนะครับเออประมาณนี้ซึ่งในดาวเหล่านั้นมันก็จะมีเอเลี่ยนเข้ามาโจมตีเราด้วยนะครับอ่าเกมก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า การที่ส่งตัวไปขุดเนี่ยนะครับ เราจะได้ เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็น unit หรือเป็นชิ้นส่วนมาด้วย เราก็สามารถเอาไป craft เป็นเป็นตัว robot มาขุดได้อีกนะครับอ่านี่เป็นข้อดีของเกมนะครับ ซึ่งเขาได้ อ่า อธิบายไว้ว่านะครับ ผมก็เพิ่งศึกษาวันนี้ อันนี้ตรงๆเลยผมศึกษาวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ ว่า ตอนนี้ของที่เปิดแพ็คนะครับที่เปิดแพ็คเนี่ย <coughs> มันจะเป็น generation ศูนย์ generation ศูนย์ หมายความว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว ถ้าเกิดแพ็คนี้หมดและตัวในตลาดหมดไปนะครับ แล้ว generation หนึ่ง ที่จะมาในถัดไปเนี่ยแน่นอนมันต้องใช้ generation gen เอาคุณมันลิ้นพันกัน ต้องใช้ gen ศูนย์ในการ craft นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มี gen ศูนย์คุณก็ ต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ ใน gen หนึ่งเนี่ยตัวใหม่ๆนี่คุณต้องซื้อจากคนที่ craft ได้อย่างเดียว หรือไปซื้อชื้อชิ้นส่วนเอาในตลาดจากคนที่มี generation ศูนย์เนี่ยขุดออกมาไปขายนะประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ผิดถูกเดี๋ยว เดี๋ยวคนมีคนทักเองแหละ <laughs> นะโอเคนะ เกมนี้จะมีอยู่สามเผ่านะครับอุ้ย น่าจะมีอยู่ สามเผ่าพันธุ์ซึ่งชื่อก็ตามนี้นะครับแต่เพื่อให้จำง่ายๆนะครับให้จำที่สีเลยนะครับสีแดงม่วงฟ้านะครับมีสามสีนะซึ่งมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันนะคุณต้องเลือกเผ่าพันธุ์ ต้องเลือกสามเผ่านี้ก่อนตัดสินใจก่อนว่าคุณจะอยู่สีไหนนะอย่างที่ผมบอกมีตังสีแดงนะครับมีดวงสีม่วงมีไม่มีอะไรทั้งสองอย่างให้มาสีฟ้าเออนี่คือง่ายๆเลยในการคิดนะครับอ่ะพอเลือกได้แล้วทีนี้คุณต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ <coughs> อ่าถ้าคุณอยากลุ้นนะครับอยากลุ้นให้คุณกดที่ buy pack นะครับ มันก็จะมีแพ็คเหลือให้คุณคุณซื้ออยู่อันนี้ผมแนะนำนะถูกกว่าในตลาดนะอย่าไปซื้อในในอะตอมนะแพงนะครับเพราะเขาซื้อแพ็คจากนี้ไปขายอันนี้จะเป็นของเกมนะครับกดจากหน้าเกมมาจะอยู่ที่ราคาสองร้อยนิดๆแต่ถ้าในตลาดนะครับ <coughs> ในตลาด ในตลาดแพ็คตัวนี้นี่นะนี่คือราคาต่ำสุดนะแพงไปตั้งยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าแว็กนะครับก็ลองดูนะพอเข้ามานะครับในแต่ละแพ็คก็เหมือนกันนะครับก็จะมี เอ็น เอฟ ที สามใบนั่นแหละแต่ว่ามันจะแยกเผ่ากันเลยนะครับเสร็จแล้วไอ้ธงเนี่ยก็ธงก็คือ คุณเลือกสีไหนก็จะได้ธงสีนั้นนะครับแล้วคุณก็สามารถสุ่ม robot ได้สองตัว โดยเป็น Common เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Silver ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Gold สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น General Limited เลยนะครับ Limited หมายความว่าไม่มีแล้ว ก็ Generation ศูนย์ <coughs> ซึ่งสองตัวนี้จะสุ่มว่าคุณจะได้ Miner หรือว่าเป็น Soldier นะครับอ่าถ้าคุณได้ Soldier Common มาก็เกลือนะครับถ้าเป็น Common และเป็น Miner อ่าหรือตัวขุดนะก็ได้ดีหน่อยนะครับในจังหวะนี้เพราะว่าเปิดขุดอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้น สายสุ่มนะครับถ้าคุณได้ อ่า Miner Gold นะครับที่เป็น rare เนี่ยนะครับ Gold เนี่ย คุณคุ้มมากเลยนะครับคุณจะได้ กำไรทันทีเอาง่ายๆเนี่ยคุณซื้อสองร้อยใช่ไหมแล้วคุณคุณดันไปได้ Gold ที่เป็น Miner เนี่ย Gold ที่เป็น Miner นะครับ Miner Gold นะครับนี่ขายอยู่ในตลาดเจ็ดร้อยกว่าแว็กนะครับซึ่งคุณกำไรประมาณเกือบสามเท่าตัวเลยนะครับถ้าดวงดีจัดๆก็ไปจัดได้เลยนะครับกล่องสุ่มนะส่วนผมนะครับอันนี้บอกตรงๆไม่มีดวง แต่ผมอยากมีดวงผมไปอยู่สายสีม่วงนะครับอ่านี่บอกกันเลยว่าผมอยู่สีม่วงนะเผื่อใครจะตามมานะครับเพราะว่าสีม่วงเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เออแต่ในเรื่องของกล่องสุ่มในการเข้าเนี่ยผมต้องการตัวที่ตรงตามความต้องการเพราะฉะนั้นผมมาซื้อเอาในตลาดนะครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูว่าผมซื้ออะไรไปบ้างนะโอเคพอคุณได้ตัวมาแล้วก็แนะนำ เข้ามาในเกมใช่ไหมเรากดที่ play เนี่ยเราก็จะเข้ามาตรง <coughs> ตรงหน้านี้หน้าแรกนะครับ ตรงหน้าแรกเนี่ยมันจะมีโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับมั่วผมเข้ามาวันแรกก็อะไรวะเนี่ยนะวันนี้ผมก็เข้าวันแรกนี่แหละเออก็ มาในหน้านี้นะครับ หน้าแรกเลยก็จะมีส่วนนี้ก็คือส่วนที่เหรียญที่เราถืออยู่นะครับ เป็นเหรียญที่เราตรงนี้ผมซื้อเข้ามานะครับ เพื่อใช้ในเกมนะครับ ก็ซื้อมาเยอะแยะทำไมก็ไม่รู้นะครับ ซื้อไว้ก่อน เห็นราคามันลงเมื่อกี้นะครับ ก็ <coughs> มีเหรียญ Krypton นะครับ แล้วก็เหรียญ cube นะซึ่งใช้ในการซ่อมหุ่นยนต์ของเรานั่นเองเหรียญนี้จริงๆเราก็ขุดได้ แต่ว่ามันจะติด tax นะครับ ติด tax เนี่ยยี่สามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะลดทุก สองเปอร์เซ็นต์ วันละ สองเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆตามเวลาของมันนะครับ ไม่ได้ตัดรายวันนะครับ เหมือนตัดเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยลดลงแล้ว นะ <coughs> ก็ในส่วนนี้ก็เป็น claim reward ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากเคลมตรงนี้เราก็จะเสีย สิบเจ็ด เหรียญ cube นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น mission score ซึ่งได้มาจากตัวนักรบของเรานะครับทหารของเรา อ่าตรงนี้ก็จะตั้งค่าได้นะครับ ก็ตั้งค่ามี สอง อย่างก็มีอ่า music นะครับ ซึ่งมันดังมากผมก็ปิดไป ส่วน sound นี่ก็ตั้งเวลาเราคลิกอะไร เวลามี alert อะไรก็ตั้งไว้มันจะมี alert มาให้เรานะครับ โอเค ถัดลงมาด้านล่างตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นอ่า ตรงเนี้ยจะเป็น mission one ก็คือ อ่าอันดับนะครับ rank ที่แต่ละเผ่าพันธุ์ จะได้นะครับ ซึ่งมาต่อสู้กันอยู่ในดาวนี้แหละ ต่อสู้กับเอเลี่ยนอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนที่มีอยู่เริ่มต้นจะมีอยู่ หนึ่งพัน ล้านตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เหมือนกับว่า แถบสีเหลืองนี้หมดอ่ะคือเอเลี่ยนนี้หมดอ่ะเขาก็จะ มาจับรางวัลกันหรือเปล่า อันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้อมูลให้อีกทีหนึ่งว่าถ้าเอเลี่ยนตรงนี้หมดปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงสกอร์ตรงนี้ก็มานับกันว่าจะใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะซึ่งที่หนึ่งถ้าเป็นสีแดงอันดับที่หนึ่งถึงเก้าสิบสี่ก็จะได้ land ไปจำนวน land เท่าไหร่ก็ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใน white paper อีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมไม่ใช่สายอ่าน white paper อ่านไม่ออก <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะ หน้านี้ก็ประมาณนี้โชว์ว่าตัวนี้สกอร์ของแต่ละเผ่าเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็ อะไรอ่ะเนี่ย เป็นจัดการกับไอตัวตัว army ไอตัวเนี้ยเอเลี่ยนเนี้ยไปได้เท่าไหร่นะประมาณนั้น โอเคตอนนี้สีแดงก็นำอยู่ตาม ตามคาดนะครับ <coughs> ก็น่าจะมี คนมีทุนลงไปเยอะนะครับ <laughs> ประมาณนั้นโอเคนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีตรงนี้เป็น mission one ก็คือหน้านี้นะครับสองคือ alert alert ก็จะมี alert ให้ตอนที่มีอะไรเข้ามาถ้าเป็นเอเลี่ยนเข้ามาตอนนี้เห็นว่ามันปิดอยู่นะครับเอเลี่ยนเข้ามาเข้ามาก่อกวนทีมขุดของเรานะครับเราก็ต้องมีตัวทหารไว้อย่างน้อยหนึ่งตัวเพื่อที่จะ ป้องกันทีมขุดของเรานะครับมันก็จะมี alert มาตรงนี้ถ้าพลังงานหมดนะครับก็จะมี alert ด้วยนะถ้าคุณไม่เปิดคอมไว้ก็จะไม่เห็น alert ตรงนั้นนะครับแต่คุณนับเวลาได้นะครับว่าถ้าคุณลงพร้อมกันทุกตัวปุ๊บเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าถ้าเป็น common เนี่ย มันจะขุดได้สิบหกครั้งนะครับคุณขุดไปครั้งแรกปุ๊บเนี่ยอีกสิบห้าชั่วโมงคุณต้องมาเติม energy นะครับ เอ็น เอฟ ที inventory ก็คุณมีอะไรมันก็จะโชว์ในหน้านี้นะครับนี่ผมยังไม่มีอะไรนะครับเหมือนถ้าเราส่งไปไปขุดมันก็จะหายไปนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นทีมขุดของเรา อ่าเนี่ยผมให้ดูผมอยู่ทีมม่วงนะครับ ไม่มีดวงแต่อยากจะมีดวงนะครับ <coughs> อ่ะหน้านี้นะครับเราสามารถเข้าจากหน้าแรกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ Join Mission เนี่ยเข้ามาที่ Join Mission ก็ได้นะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณสามารถใส่ได้สิบตัวนะครับ คุณใส่ได้สิบตัวโดยไม่ต้องเพิ่มอะไรนะสิบตัวนี้นะครับแล้วผมแนะนำเลยถ้าใครแบบอยากจัดเต็มๆนะครับ ก็ให้ใส่ทหารหนึ่งตัวนะครับ ให้เป็น silver คุณขึ้นไปนะครับ คุณจะไม่ได้ไม่ต้องซื้อธง ถ้าคุณมีทหารที่เป็น common นะครับ มันคือคุณต้องเลือกทีมไง <coughs> ถ้าเป็น common ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีมันจะไม่มีสีให้คุณ มันจะไม่มีทีมนะครับ เป็น common เนี่ยทหาร common เนี่ย เพราะไอตัวขุดเนี่ยมันไม่มีทีมอยู่แล้ว มันจะมีแบบ มันมีทีมในระดับที่เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่มึน <coughs> ตัวขุดเห็นไหมครับ ตรงตรงตรงเล rate ตรงตรง rate ของมันอะใต้คำว่า gold ครับ มันจะเขียนว่าอแสดงว่ามันขุดได้ทุกทีม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผม ผมดูให้มันชัดเจน ถ้าเป็น common ก็ก็อเหมือนกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยว ถ้าเป็น silver ล่ะ เดี๋ยวผมดูให้แน่ใจ เพราะวันนี้ผมก็เพิ่งเข้าจริงๆอ่า ถ้าเป็น silver เนี่ย มันจะแยกนะตัวขุดนะ มันจะแยก <coughs> แยกทีมให้เรานะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเราลงตัวขุดที่เป็น common นะครับ common ปุ๊บเนี่ยมันมันไม่มีทีมให้เราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเรามีเราควรที่จะลงทหารหนึ่งตัว ทหารที่เป็น common เนี่ย <coughs> เอ่อมันไม่โชว์นะ เพราะตอนนี้มันโชว์เป็นธงนะครับ เป็นธงเนี่ย คือถ้าเราไม่มีตัวตัวทหารที่เป็น silver ขึ้นไปเนี่ย เราต้องต้องซื้อธงเอาง่ายๆนะ สรุปเลย คือถ้าเป็น silver ปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ใช่ไหมว่าตัวเนี้ยอยู่สีม่วง เออ เป็นไรวันนี้ atomic นะครับ หลุดบ่อยมากเลย <coughs> เนี่ยถ้าคุณถ้าคุณมาตัวทหารที่เป็น silver ขึ้นไปนะครับ คุณชี้ไปแต่ละตัวเนี่ยมันจะบอกเลยว่าคุณอยู่สีไหนตัวนี้จะอยู่เป็นสีสีฟ้านะครับ สีฟ้านะโชว์ด้านล่างดูดูใต้ rarity ครับตัว rate นะครับ ถ้าตรงนี้บอกเลยว่าเป็นสีแดงเพราะตัวมันสีแดงอยู่แล้วเป็นไททันนะครับ อ่า คุณต้องมีพวกนี้หนึ่งตัวนะทหารหนึ่งตัวอยู่ที่ว่าคุณอยากอยู่สีไหน คุณก็มาเลือกซื้อไอเลือกซื้อทหารเลยนะครับอ่าในในความ rare ที่เป็น silver ขึ้นไปนะ silver หรือ gold นะครับ ผมเลือกโกที่เป็นสีม่วงไปนะครับ ก็คือตัวตัวนี้ <coughs> อ่าตัวนี้นะครับโกที่เป็นสีม่วงไปนะ เพราะผมอยากไปอยู่ทีมสีม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะได้เป็นทีมสีม่วงมาเลย โดยอัตโนมัติถ้าผมมีตัวนี้นะครับ ส่วนทีมขุดเนี่ยผมก็แนะนำเป็น common หมดเลยครับอีกเก้าตัวนะครับ จัดเต็มไปเลยเก้าตัวนะครับ แต่ถ้าใครไม่พอใจนะครับสิบตัวนี้ไม่พอใจนะครับ ให้คุณไปซื้อ building นะครับ building ใน Atomic เนี่ยมีชื่อว่า Barrack นะครับ ให้มาที่เมนู building นะครับ แล้วมาซื้อก็จะมีเป็นอ่าเป็น rarity เหมือนกันเป็น common silver แล้วก็ gold นะครับ มันก็จะต่างกัน gold นี่ใส่ได้ สิบ ช่องเลยนะครับ silver ใส่ได้ ห้า ช่องนะครับ ส่วน common ใส่เพิ่มได้อีก สี่ ช่องอ่านะครับ ซึ่งราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ถูกสุดก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ถ้าเป็น silver ก็ ห้าร้อย กว่านะถ้าเป็นอ่า gold นี่ก็ พันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ อันนี้หน่วยเป็น wax นะ ถ้าคุณอยากใส่เพิ่มสัก สิบ ตัวก็จัดโกไปเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มอย่างอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ในเรื่องของพวก attack พวก lucky อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มความสามารถให้เราด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ craft ได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่ะมาดู ตรง craft กันก่อนเลยก็ได้นะครับไหนๆก็พูดมาแล้วนะครับ ก็มันจะอยู่เมนูตรงนี้นะครับ build เอ็น เอฟ ที นะ สิ่งที่เราจะ craft ได้ก็จะมีหนึ่งก็คือตัว ที่เป็นเหมือนเอเลี่ยนตรงนี้ครับอ่ามันจะมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ก็คือใช้ในการ ต่อสู้นะครับ มันเป็น type ของนักรบนะครับนี่เป็นทหารนะครับ ตัวนี้ craft ได้ในการ craft ก็จะใช้ตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่เรียกอะไรตรงเนี้ยคอคูณ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง อะไรของมันเนี่ย horn หรือเปล่าเขาหรือเปล่า นะครับ ใช้ สิบ อันนะครับ แล้วก็ใช้ใช้ core เนี่ย หกอันนะครับ core สามเนี่ยหกอัน ซึ่งไอ้พวกเหล่านี้มันจะได้จากการขุดนะครับ มันจะเป็น F เอ็น เอฟ ที ที่ drop มาเป็น unit นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะตัวนี้จะเป็นตัวขุดนะครับ ตรงนี้เป็นเป็น type miner นะ แล้วก็จะใช้ตรงนี้ ยี่สิบ แล้วก็ตัว core นี้หก หกอันนะครับ ในการที่จะ craft สองตัวนี้นะครับ ส่วน building นะครับ ตรงนี้เราก็ craft ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น common เนี่ยเราก็ใช้ สามสิบ สาม กับ สิบอ๋อใช้นี้มันเปลี่ยนนะ มันใช้ core สามกับ new iron นะครับ เป็นตัวหิน เป็นเป็นตัวตัวเหล็กนะครับ เหล็กใหม่ตัวนี้นะสิบอันนะ ส่วนตัวนี้ ก็จะใช้ core สามแล้วก็ ยี่สิบ หิน ยี่สิบ นะครับ ส่วนเป็นโกเนี่ยจะใช้อ๋อมีใช้ horn ด้วยนะครับ สิบ สาม แล้วก็ สามสิบ นะครับ ใช้เยอะเหมือนกันนะ ซึ่งไอ้เหล่านี้มันจะได้จากการอ่าอะไรนะ ขุด <laughs> ได้จากการ drop นะครับอ่ากับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ไม่ได้การ drop เนี่ย มันก็จะมาที่ Market เนี่ย เรามาที่ Market เราสามารถซื้อกล่องนี้ได้นะครับ เป็นหีบตรงเนี้ย มันจะมีเป็น silver กับ gold ไหม เป็นกล่องเนี่ย กล่องเงินกับกล่องทองนี่แหละ เออ ซึ่งกล่องเงินตอนนี้มันจะมีให้ซื้ออยู่นะครับ เราใช้ cube ซื้อนะครับ ห้าร้อย cube ต่อหนึ่งกล่องนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้มันไม่มีแล้ว มันใช้พัน cube นะครับ ตัวทองเนี่ย ตัวทองเนี่ยมันจะได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ ตรง อ๋อ มันไม่ไม่ได้อ่านว่า horn เนี่ย มันอ่าน เอช ดี เอช ดี เอ็กซ์ อาร์ X นี่ เอช ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง เออ มันได้ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้คอสามได้ New Iron มาด้วยนะครับ มันได้ทั้งหมด สิบ เอ็น เอฟ ที ส่วนตัวนี้มันจะได้ ห้า เอ็น เอฟ ที โดยจะได้แค่ New Iron กับคอสามอ่านะตัวนี้ Random มันจะได้อะไรเท่าไหร่ นะประมาณนี้ใน ห้า เอฟ ที เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่า กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเราซื้อกล่องนี้แล้วมันไม่พอใช่ไหมเราก็ไป drop นะครับ ไปไปดูว่ามัน drop ให้เราอะไรเท่าไหร่นะ อาจจะไปดูใน Inventory มั้งนะผมไม่แน่ใจ เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมถ้ามันมีถ้ามันมี drop แล้วตรงนี้ก็จะโชว์ถูกไหม ประมาณนั้น ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือไปซื้อใน Atomic ครับ ใน Atomic ก็มีขายนะ ใน Atomic มิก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 อืม เอานี่มันอยู่หน้าไหนเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นี่การซื้อขายขึ้นมาอันดับหนึ่ง สอง สามอันดับหกเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้มีมีการซื้อขายเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่า มาดูตรง Material นะครับ อ่า นี่ก็จะมี New New Iron นะครับ มี H O ในนี้มัน O อ่ะ ในนู้นมัน D อ่ะ เนี่ย ตัว D หรือตัว O แน่เนี่ย เออ งงนะครับ ในรูปเขียนตัว O นะครับ แต่เนี้ย H D R X นะ เนี่ยเรามาซื้อได้นะครับ Material ก็ราคาก็ ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ ก็ลองดูนะ ตรงนี้อะไรให้ดูครบเลยแล้วกัน อ๋อ ก็คือกล่องนั้นแหละ มีคนไป craft มาแล้วก็มาขายใน Atomic นะครับ เออ เผื่อ เผื่อใครอยากได้ทอง กล่องทองก็ตอนนี้มีขายใน Atomic ก็ไปลองซื้อกันดูนะครับ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้า wax นะครับ ส่วนแคปซูลก็คืออ่าแพ็คนั่นเองนะครับ เราสามารถซื้อแพ็คอย่างนี้ได้ ที่ผมบอกไปซื้อตรงนู้นจะคุ้มกว่านะครับ โอเค ใน Atomic ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะ promo นี้ก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ น่าจะเกินเกินระยะเวลาไปแล้วแหละ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อ่ะส่วนการ craft นะครับ อีกนิดนึงนะครับที่อยากให้รู้นะ แต่ละเผ่าพันธุ์มีความสามารถของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นเผ่าสีม่วง คุณจะมีโอกาส success ในการ craft นะครับ อันนี้มีแตกด้วยนะ ถ้าเป็นเผ่าสีม่วง ถ้าคุณ craft ตัว unit เนี่ย craft ตัวที่เป็น เอ็น เอฟ ที ตัวขุดหรือว่าตัวตัวหุ่นเนี่ยครับ คุณจะมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในการ craft ติดนะครับ แต่ถ้าคุณไป craft building นะ คุณ คุณมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น ตัวที่ craft building ได้นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะอยู่ทีมสีฟ้านะครับ จะไปอยู่ทีมสีฟ้า และทีมสีฟ้าจะ craft unit ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะ craft ตัวพวกพวกตรง unit เนี่ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว สีแดงทีมสีแดงนะครับ อันนี้ได้น้อยมาก เดี๋ยวผมให้ดู ผมจำตัวเลขไม่ได้ จำตัวเลขไม่ค่อยได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องไปดูในในกลุ่ม Discord นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะ อ่า นี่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 ถ้าเป็นสีแดงไททันนะครับ คุณจะ craft unit โอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ building แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีคุณสมบัติการ craft เลยเนี่ย เอาง่ายๆว่ากับสีแดงนะครับ สีฟ้าก็คือ unit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ building เก้าสิบเก้า นะครับ สีม่วงเนี่ย unit เก้าสิบเก้า building ห้าสิบ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ส่วน equipment นี่ยังไม่มา blah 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 ของมันไม่รู้นะครับ โอเคนะอ่ะโอเค ก็ไปต่อ อ่ะ เรากลับมาที่ตรงอ่าหน้านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวด้านบนเนี่ยผมแยกให้ได้นะอ่าเราแยกได้ว่าเป็นตัว attack กับตัว miner นะครับมาดูตัวตัว attack ก่อนก็คือตัวสหารของเรานะครับ ตัวนี้มันก็จะโชว์นะครับ อันนี้เป็นถ้าเป็นตัวขุดก็จะเป็นแรงขุด แต่นี่จะเป็นแรงต่อสู้นะครับ มันก็จะได้เป็นสกอร์มาตรงนี้นะครับ ต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ ต่อ สาม ชั่วโมงก็จะได้เป็นสกอร์นี้มานะครับ สาม ชั่วโมงก็จะได้อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับความความ rare อีกนะครับ ถ้าเป็น common ก็ได้น้อยหน่อยนะครับ ถ้าเป็นโกก็จะได้ประมาณนี้อ่านะครับ แล้วก็อ่า energy ที่ใช้นะครับ วันนี้ก็เป็น stamina ของมันนั่นแหละ ก็มันจะลดลงเรื่อยๆ ทุกอ่าหกทุก สาม ชั่วโมงหก energy ทุก สาม ชั่วโมงนะครับ คุณก็จะมาคอยเติม <coughs> นะครับก็จะใช้อ่าเหรียญเนี่ยก็ สอง เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ตอนนี้ซื้ออย่างเดียวนะครับ จะใช้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บวกด้วยเหรียญ คิว สาม นะครับ เหรียญ Krypton ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็เหรียญ คิว สาม นะ ก็กดตรงนี้ก็สามารถที่จะซ่อมเติม energy ได้นะครับ แล้วมันก็จะขุดให้ต่อไปนะ เช่นเดียวกันนะครับในตัว miner นะครับ จะจะบอกแรงขุดนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น common ก็จะมีแรงขุดหนึ่งนะครับ silver แรงขุดสองเออแรงขุด หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ตัว gold เนี่ยแรงขุดสามนะซึ่งจะคุ้มสุดนะครับ แต่ตัว silver ที่เพิ่มมานิดนึง แต่ว่าเขาจะเพิ่มตรง stamina คือพลังงานเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน gold เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งมันก็จะขุดได้นานกว่าแค่นั้นเองนะครับ <coughs> การเติมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเติมเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง Krypton นะครับ Krypton แล้วก็สาม คิวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะบอกแรงขุดที่ขุดได้เหรียญมาด้วยนะครับ ก็คือได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันจะมารวมตรงนี้นะครับ ว่าทุกตัวรวมกันและได้แรงขุดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะอ่าแรงขุดก็เดี๋ยวไปคำนวณกันดูนะครับ ว่าจะได้อะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูเมนูอื่นอีกว่ามีอะไรบ้างนะก็จะมี arena ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ น่าจะมีแบบมาต่อสู้กันเองด้วยนะครับ มีกิลด้วยนะครับ เออ ใครไปเข้ากิลไหนก็จะมี reward คิดว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็ land อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องไปแย่งชิงกันจากการที่ขุดดาวนี้เสร็จแล้วก็จะมีการแจก land นะครับ drop land ให้ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เมนูทั้งหมดนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับ อ่า มีอะไรอีก ก็คงไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวไปดูอันนี้กันแล้วกันนะครับ ก็คือผมตอนนี้เนี่ย ผมขุดได้อยู่ชั่วโมงละดีว่า สองจุดแปด เนาะ สองจุดแปด เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ แล้วไปลองคำนวณกันดู สมมุติ ผมเนี่ยจะไม่ผ่า tax นะครับ ผมรอจนถึง สิบห้า วันเลยให้ tax ตรงนี้มันเหลือศูนย์เลยนะครับอ่าผมก็จะได้เหรียญ สองจุดแปด คูณด้วย ยี่สิบสี่ อันนี้หมายความว่าผมไม่พลาดเลยนะครับ ไม่พลาดการเติม Energy เลยนะครับ จะได้เอาอะไรเนี่ย เยอะไปไหมแปดคูณยี่สิบสี่ จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ คูณ สิบห้า วันคือครึ่งเดือนเลยนะครับ ผมจะได้เหรียญอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับ แล้วผมไม่ผ่า tax คือได้เต็มนะพอได้เต็มปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปแลกเหรียญ cube ตรงเนี้ย ถ้าราคายังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่แถวเนี้ยถ้าราคายังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมได้เหรียญมาเท่านั้นนะ ผมจะได้มา ห้าร้อยสามสิบ WAX นะครับ คิดว่าคิด ราคา WAX ตอนนี้คือ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ตกประมาณ ห้าพัน บาท ตีว่าเดือนละหมื่นนะ เดือนละหมื่นนะครับ ไอ ดี นี้ผมลงโกหนึ่งใบ แล้วก็ common ที่เป็นขุดนี่เก้าใบ แล้วก็เพิ่มเหรียญไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะว่าตีว่าประมาณ สี่สิบ วันนะคืนทุนนะครับสำหรับ ไอ ดี ของผม ถ้าราคายังอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าราคามันขึ้นไปอีกนะครับ มันขึ้นไป ศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ย ศูนย์จุดสอง ผมก็ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ การคืนทุนของผมก็จะเร็วขึ้นนะ แต่ถ้าราคามันลงมาก็คืนทุนช้าหน่อยนะครับ แต่ถามว่าเกมมั่นคงไหมผมว่าเกมนี้มั่นคงนะครับ เพราะเป็นเกมที่ Verify เต็มรูปแบบนะครับ ดูยังไงนะครับ ก็ดูใน ใน Atomic ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม เป็นรอบๆสีส้ม มีติ๊กสีส้ม มามาด้วย แสดงว่าเขา Verify เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะจะมันจะไม่โชว์อะไรไง เออ ถ้าเกมที่ยังไม่ Verify เต็มรูปแบบนะครับ มันจะโชว์ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เกม เกม เกมนี้ Verify ยังแน่ เกมนี้ยังไม่ Verify เต็มรูปแบบนะครับ เนี่ย War Space เนี่ย เห็นไหม จะเป็นสีขาวแค่ติ๊กถูก ถ้าเราคลิกเข้าไปใน เอ็น เอฟ ที ปุ๊บเนี่ย มันจะ มันจะบอกเลยว่าเกมเนี้ย อ่า มันเป็น whitelist นะ แต่ว่ายังไม่ Verify นะครับ ยังไม่เต็มรูปแบบเข้ามาใน Atomic แบบไม่เต็มใน Chain Wax แบบไม่เต็มตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเกมที่มีติ๊กแบบเนี้ยมันจะมั่นคงนิดนึง เออ นะ อาจจะให้ดู Farmer World ก็ได้ เอาอันดับหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมก็จะมีล้อมรอบสีส้มและมีติ๊กถูกสีส้มนะครับ คือเกมที่ Verify แล้วนะครับ หรือ Alien World นี่ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมนะครับ มีล้อมรอบสีส้มแล้วก็ติ๊กถูกข้างในสีส้มด้วยนะ อันนี้ให้ให้ให้สังเกตนะครับว่าเกมไหนที่แบบโอ้ไม่ rug pull แน่นอนนะครับ ไม่แบบว่าเข้ามาคือใน Chain Wax ไม่ค่อยจะ rug pull กันหรอกครับ เพราะว่ามันมันจะตายไปเองโดยปริยายเมื่อไม่มีคนเล่นเออประมาณนั้นนะครับ ไม่ค่อยจะมี rug pull กันเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่มี pool <laughs> โอเคนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะครบนะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าลงลึกในรายละเอียดของแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีให้กด buy pack กดเข้าไปดูว่าเรา craft แล้วได้อะไรด้วยประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยมีชื่ออยู่นะครับ อ่ะโอเคนะ เพื่อไม่ ยาวไปกว่านี้นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ ก็ขอให้กดด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วจะมาอัปเดตเกมใหม่ๆ ที่ผมเล่น เองนะครับ ให้ ชมกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ